พี่จะมาแบ่งปันในการเลือกคบเพื่อนค่ะนะ คบเพื่อน แบบไหนที่จะนำพาให้เราไปประสบความสำเร็จได้นะคะ อันดับแรกเลยนะหนึ่งเลือกคบคนสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณไป search หาได้เลยในอายุน้อยร้อยล้าน หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ search หาเอาค่ะ มีใครบ้างที่เขาขายของออนไลน์แล้วเขาขายเฮงขายปังขายแล้วรวย แล้วเขาทำเยอะทำใหญ่มากนะ เราต้องไปหาคนเหล่านั้นแหละมาเป็นเพื่อนค่ะนะ แล้วเราก็ลงมือทำด้วยนะไม่ใช่เราส่องเขาแต่เราไม่ทำอะไรค่ะ เราต้องทำค่ะเพื่อนๆอ่ะคนเหล่านี้ คุณอาจจะไปติดตามนะครูซันไลท์ก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน คอร์สนี้จะทำให้คุณมีเงินล้านได้ ถ้าคุณขยันตั้งใจทำนะ ครูลุงอาจารย์บัณฑิตอะไรประมาณนี้ค่ะนะ หรือครูบาอาจารย์ที่มาสาย กฎแรงดูดกฎจักรวาลจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ทั้งทางด้านจิตวิญญาณและทั้งความคิดแล้วการกระทำค่ะนะ เออ เลือกคบเพื่อนที่จริงใจที่ไม่เอาเราไปนินทาลับหลังว่าร้ายเราลับหลังนะคะ แล้วเราก็คุมตัวเองให้คิดดีพูดดีทำดีทุกวัน แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลา ไปนั่งคุยนั่งอะไรเรื่องอะไรทั้งนั้นเอาเวลาที่เหลือหลังจากเลี้ยงลูกแล้วก็มาทำคลิป เราแม้กระทั่งไปทำงานเสร็จค้าขายเสร็จนอนหลับพักผ่อนให้มันอิ่มเต็มแล้วก็ลุกขึ้นมาทำคลิปนะ ร่างกายสำคัญมากเราไม่ต้องดั้นทุลังเหมือนพี่นี่ค่ะ ไปค้าขายมาเหนื่อยจะตายแทนที่จะนอนก็มาดั้นทุลังทำคลิปอย่างนี้เพราะบางทีก็ไม่ได้นอนเพราะว่าโหนะคะยังอยากจะแบ่งบุญชุดใหญ่ให้บางทีทำไงดีบางทีอยากให้ลูกตื่นมาจะพาลูกไปทำคลิปที่อื่นด้วยซ้ำค่ะนะ เนี่ยจะทุบตึกอีกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ทุบทำอยู่ในตึกนี้ หน้านี้ก็ข้างตึกอีกนะคะนะนี่แหละจักรวาลเขาจะส่งให้เราค่ะ ไปอยู่ที่ใหม่ค่ะนะคะให้เราคิดแบบนี้ขอบคุณนะคะห้องนี้แบ่งบุญให้ห้องนี้นะคะที่จะส่งพาให้เราไปมีบ้านของตัวเองนะขอบคุณเขาบอกรักเขาค่ะนะเออ เขาก็ทุบตึกกันทั้งวันทั้งคืนนะไม่ได้จะไม่ได้หลับได้นอนหรอกแถวเนี้ยนะเออนะ จนแบบว่าตึกมันจะร้าวทะเลทะลักหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออ เห็นไหมเราก็ยังต้องมาอยู่กันไปอย่างเงี้ยค่ะเออ พูดถึงไหนแล้วพี่แบ่งปันถึงไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมเออนี่ก็ไม่ใช่แบบเก่งขนาดนั้นหรอกเออมาถึงจุดไหนแล้วเนี่ยทุกคนที่คอนเทนต์นี้การเรียกเขาเพื่อนเนาะหนึ่งเราต้องเก็บความลับให้กันและกันได้เราไม่นินทากันเราไม่ว่ากันถ้าสมมติว่าเราจะมาทำเป็นทีมเป็นครอบครัวเดียวกันสร้างแบรนด์ร่วมกันช่วยเหลือผู้คนด้วยกันใช่ไหมเราจะรักกันเราจะขอบคุณกันที่เราได้มาเจอกัน แล้วก็เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราจะมีความสุขไปด้วยกันและเราจะไม่นินทาว่าร้ายกันลับหลังวันนี้เราเป็นคนนินทาเพื่อนเพื่อนก็นินทาเราเช่นกันในอดีตพี่ก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนหรือเวลานี้เราไปปรึกษาเพื่อนเล่าแต่เรื่องราวลบๆให้เพื่อนเราสามารถรับฟังเพื่อนได้นะเว้ยเพื่อปลอบใจเพื่อนให้เพื่อน มีความสุขขึ้นมา พี่แต่ก่อนนะเคยเป็นเหมือนกันว่าทำไมเพื่อนเรามีอยู่ไม่กี่คนหรอก แต่ทำไมพวกมันถึงชอบเราและรักเราจังเลย เพราะเราเป็นคนที่เวลาเขามาปรึกษาอะไรเราเนี้ย เราก็คอยให้กำลังใจเขา แล้วก็เขาก็คิดบวกได้ เขากลับกับรักเรา แต่ก็เคยมีโมเมนต์นะ เคยมีโมเมนต์ไหมที่วันที่หนึ่งที่เราไม่มีตังค์แต่เราไปยืมเขา เขาไม่ให้ยืมตังค์เราก็ไปโกรธเขาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่เราไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกค่ะ เพราะเราผิดเองที่วันนี้เราไม่ขยันหาเงินเก็บเงิน เราก็เลยสมควรที่เขาไม่ให้เราหรอกนะ เขาก็ไม่อยากจะเสียเพื่อนบางทีอะเนาะ ให้เราเลิกพูดคำว่าไม่มีแล้วค่ะ บอกว่าตัวเองต่อไปนี้นะ ฉันจะมีเงินเยอะๆ ขอบคุณเงินล้านที่รักฉัน ฉันรักเงิน เงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ให้เราท่องคำนี้เข้าไว้ให้มันขึ้นใจว่า ต่อไปนี้นะ ฉันจะมีเงินเก็บเต็มกระเป๋าเต็มบัญชี มีเงินมีทองเยอะแยะมากมาย เป็นของตัวฉันเอง ให้ได้ค่ะ เราต้องท่องคำนี้เอา